สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายนครับ ก็สำหรับฮานอย วี ไอ พี วันอาทิตย์นี้มาลุ้นกันครับ ก็หลังจากหยุดเมื่อวานหนึ่งวันเนาะ เมื่อวานออก ห้าห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ ห้าห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ สำหรับฮานอย วี ไอ พี วันนี้ผมชอบ หก ครับ วิ่งบนรูดล่าง หก นะครับ วิ่งบนรูดล่าง หก เลขที่ผมจะวางถ้าท่านชอบจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ ห้าห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ เมื่อวานฮานอย วี ไอ พี เด่นตามไหมตามครับ เมื่อวานเด่นตามฮานอยปกติและฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้ใครเล่นฮานอย วี ไอ พี ลองดูครับ เผื่อเขาจะตามกันต่อนะครับ ส่วนตัวผมผมชอบ หก ครับ วิ่งบนลูดร่าง หก นะครับ ศูนย์หกหนึ่งหกห้าหก ครับ ศูนย์หกหนึ่งหกห้าหก หนึ่งแปดสามแปดหกแปด มาศูนย์เข้าไปครับผม ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์หกหก ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์ห้าหก ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามหก แล้วก็ศูนย์หกแปดครับ หนึ่งทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับ